สวัสดีครับ สวัสดีครับนะคะ วันนี้ก็อยู่กับในช่องแพรวาไงจะใครละนะคะอันนี้คือ TikTok ของวาเองนะ เป็น TikTok บัญชีใหม่นะ
คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ
นี่แพรวาหนุกชาเขียวเอาไง อันนี้พี่เนมไม่เกี่ยว
คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ
อันนี้ท่านพี่ที่ใช้อยู่นะตอนนี้
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัว
ไอ้ที่กดใจทำไม ที่โปรไฟล์นะคะอันนี้อันนี้ นามว่าฮิโนกิเลยมาจากหินที่ญี่ปุ่นเอเชียมนวายน้ำก็น้ำเสียร่างกายอันนั้นคือมันไม่ตรงอ่ะ
คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ ก็เธอไม่เหมือนอย่างเขาเนี่ย
เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงอะไรดีทุกคน เอาเพลงนี้เหรอก็ได้อ่ะมา หนึ่งสองสามหัวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูจ้า ตามมาตามมาตามมาตาม โอเคนะคะทุกคน
คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ
รีรันรีรัน สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับในช่องอืมไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเราจะมาเต้น TikTok กัน หน้าเด็กขึ้น มาดูกันใน TikTok วานะคะ
คนรักของฉันตายไปแล้ว
ชื่อท่านพี่นะคะ หรือแพรวาห้าร้อยนั่นเอง มาดูกัน
คนรักของผมตายไปแล้ว ความรักของฉันยังอยู่
มาเต้นกัน
แต่ความรักของผมยังอยู่
มาดูกันนะ โอเคนะทุกคน
แกมาทำอะไรห้องคุณป้าเนี่ย
ไม่รู้ที่ไม่ดีพอ
เธอแค่จะมาขอโทษ
เดี๋ยวว่าจะมาถ่ายคลิปทุกคลิปเลย
ฉันผิดก็แน่นอนความผิดของเธอ ฉันจะเอาคืนให้เธอยืนไม่ไหว
ติดโควิดแต่ก็ต้องทำนะคะ มันคือภารกิจ ภารกิจของว่า มันคือหนึ่งภารกิจ ที่ว่าต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่
วายตายแล้วขาวสับปะคำนั่นมันดุของเตยวายตายแล้วขาวสับปะคำนั่นมันดุของเตย
เอาเพลงนี้กัน วายตายแล้วครับเนี่ยประตูกองเตย
วายตายแล้วขาวสับปะคำนั่นมันดุของเตย
มา
วายตายแล้วขาวสับปะคำนั่นมันดุ วายตายแล้วขาวสับปะคำนั่นมันดุของเตยวายตายแล้วขาวสับปะคำนั่นมันดุของเตย กะโหลกคิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอเอ แซโบแซเบ วายตายแล้วขาวสับปะคำนั่นมันดุของเตยวายตายแล้วขาว
โอเคนะ ถ่ายแบบ Word มาแล้ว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 
ของเตย กะโหลกคิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอเอ แซโบแซเบ วายตาย
โพสเลย
คิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอ
ใช้เอลครับใช้เอล
G N G Y O ได้เดี๋ยวมันจะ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 เป็น ลามอซา
ใช้เอลครับใช้เอล T A
อยากนอนแล้ว แต่ก็ขี้เกียจนอน สามทุ่มยี่สิบห้าแล้วทุกคน
T Y O ลา
มาเพลงนี้เพลงสุดท้าย เดี๋ยวว่าโพสต์คลิปใน YouTube ด้วยนะ
ใช้เอลครับใช้เอล T A T Y O ลา ใช้เอลครับใช้เอล T A T Y O ลา ใช้เอลครับใช้เอล
เป็นไง
T A T Y O ลา
ให้ดู
ใช้เอลครับใช้เอล T A T Y O ลา
ทีวีไม่เกี่ยวนะ
ใช้เอลครับใช้เอล
โอเคนะ ทุกคนเห็นภาพนะ
A T Y O
บ๊ายบาย อันนี้นะคะ เป็นบัญชีใน TikTok ที่วาลองถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็น TikTok วาเหมือนกันนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ กดติดตามทุกช่องทางของ TikTok วาได้เลยนะคะ TikTok ตามนี้นะคะ แล้วก็มีแพรวาสี่ร้อยเก้าสิบด้วยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ระหว่างนี้วาก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามแพรวามากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ